ขอกำลังใจให้แก๊กป่าหน่อยครับทุกคน เอา ไอ
แบร์
สุดยอด
แก๊กป่ากู ไม่ได้เล่นอีกแล้ว PJY Gamer เสนอตอน Capheny ไล่ฆ่าคนที่แบนแก๊กจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ให้เสือบสายโดย ลำโพง
ไปล่างกันได้อะไรครับจังหวะนี้ฮะ
お前はもう死んでいる。
เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงสาระมีอยู่จริงนะครับ แต่ว่าคลิปนี้นะครับเป็นคลิปสายบันเทิงเพราะงั้นเราจะไปกันอย่างรวดเร็วนิดนึงก็แล้วกันนะครับ เริ่มจากพลังแฝงครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการเล่น Capheny ของผมจะชอบใช้โล่เหลืองนะครับ โล่เหลืองเนี่ยมันมีความสามารถเมื่อเราโดน burst damage นะครับเราจะมีเกราะขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นโดนด้วงกระโดดทับคิวเลนกระโดดฟันนะครับ เราจะมีโล่ขึ้นมาทำให้เราแบบหายใจหายคอไม่โดน burst ทีเดียวตาย โอกาสรอดสูงแล้วหลังจากนั้นเราจะสวนคืนและดูดเลือดคืนมาด้วย The Beast หรือธนูดูดเลือดฮะ เพราะงั้นผมถึงชอบใช้โล่เหลืองกับ Capheny มากๆ ถ้าเกิดว่าผมเข้าป่าผมจะใช้พลังแฝงเซตที่หนึ่งนะครับ ส่วนไปเลนเนี่ยผมจะใช้พลังแฝงเซตที่สอง มันจะต่างกันอยู่นิดนึงนะครับ ตรงที่พลังแฝงย่อยนะครับ ถ้าเกิดไปเลนเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องออกของป่า ไม่จำเป็นต้องออกธนูป่าถูกไหมฮะ เราจะไปออกดาบคลิสลิกสติงหรือกรงเล็บนะครับ เราออกคลิหลายชิ้น เวลาใช้พลังแฝงย่อยบวก critical อันนี้มันจะคุ้มครับ แต่ถ้าเข้าป่าเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ เราจะออกคลิแค่ชิ้นเดียวครับ นั่นก็คือดาบคลิอันเดียว เพราะงั้นมันใช้สมุดไม่คุ้มครับ ใช้หอกเจาะเกราะดีกว่าอันนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ายืนเลนเนี่ยเราใช้ minion kill อันนี้นะครับ มันจะเหมาะกว่าตรงที่มันจะทำให้ carry เรารวยเคลียร์ creep ไว พอเราเคลียร์ creep ไวเราก็จะปลอดภัยมากกว่า เคลียร์ creep เสร็จปุ๊บกลับมาที่ป้อม เคลียร์ creep เสร็จปุ๊บกลับไปรวมตัวกับเพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีบางเกมที่ผมไปใช้ตายเกิดนะครับ อย่างเช่นการเจออาราร์มการเจออเลเตอร์จับ การเจอมีหน้าเกี่ยวไปฆ่า อันเนี้ยต่อให้เรามีโล่เหลืองนะครับ เราก็ไม่รอดอยู่ดีนะฮะ เพราะงั้นถ้าเจอฮีโร่พวกนี้ผมจะหนีไปใช้ตายเกิดทันที ส่วนพลังแฝงผีเสื้อเขียวเนี่ยผมไม่ค่อยถนัดเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าก็ดีเหมือนกันนะ ต่อไปไอเทมครับ เมื่อก่อนเนี่ย Capheny ป่าผมใช้เซตที่สองนะครับ มันก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยผมใช้เซตที่หนึ่งนะครับ เปลี่ยนจากธนูดูดเลือดเป็นดาบ The Beast ก็พอนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยธนูดูดเลือดอ่ะมันโดน nerf แล้ว แต่ว่าราคามันยังแพงมากๆอยู่ที่ สองพันสามร้อย นะครับ แต่ว่า The Beast patch ปัจจุบันเนี่ยความสามารถทุกอย่างมันเท่าเดิม ราคาถูกมากๆแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เท่านั้นเอง เมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยผมว่า patch ปัจจุบันเนี่ยออก The Beast ค่อนข้างคุ้มกว่าเลยนะครับ แล้วถ้า late game เนี่ยเราอยากจะขาย The Beast แล้วออกเป็นธนูดูดเลือดก็ยังไม่สายจนเกินไป อะไรประมาณนี้นะครับ เออ แล้วก็รองเท้าแดงเนี่ยมันจะทำให้เราฟาร์มไวในช่วงต้นเกมนะครับ แต่ว่าพออยู่ในช่วงกลางเกมและ late game เนี่ย ถ้ารู้สึกว่าเราทน ซี ซี ต่อไปไม่ได้แล้วให้ขายทิ้งเปลี่ยนเป็นรองเท้าฟ้านะครับ ส่วนไอเทมยืนเลนเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยมาพูดอีกทีตอนทำคลิป Capheny ยืนเลนกันละกันนะครับต่อไป rune แน่นอนครับ Capheny เราเน้น critical อยู่แล้วนะครับ ให้ใช้ Rampage Spirit Dragon ไปเลย เว้นแต่ว่าเกมไหนที่เราอยากโหดตั้งแต่ต้นเกม ยกตัวอย่างเช่น ฝั่งตรงข้ามหยิบตัวต้นเกมมา ห้า ตัวเลย ถ้าเกิดว่าเราเอา Rampage มาอาจจะเกิดไม่ทันอาจจะจบเกมก่อน ให้เราเปลี่ยนไปใช้คลีสิบหกแทนก็ได้นะครับ Rage Spirit Dragon อะไรประมาณนี้ โอเคครับสำหรับคลิปสายบันเทิงแบบนี้ผมก็จะอธิบายไว้คร่าวๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้มีคลิปตึงๆ เราจะมาเจาะลึกอย่างละเอียดกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ ถ้าพร้อมที่จะดูคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันสักนิดนึงนะครับ แล้วไปดูคลิปกันต่อเลยครับผม ใครแบนแก๊กวะซาดใครแบนแก๊กวะซาดไอ้หนุ่มคนไหนมันแบนแก๊กเมื่อกี้ฮะสารรูปมาเพนเหรอ ได้
ยังไม่จบล่างว่ะ
เจอกัน
Weapon's my best friend.
ไม่เล่นครับไม่เล่น Fire
My weapons
โอ้โห ตีมี่ด้วยเนี่ย มันเก็บสองเหมือนกัน
อยู่ไหนวะ
มันเก็บสองเหมือนกัน
โหเริ่ม เอาใหม่ป่ะ
โอเค
คุ้มดิได้ป่านะไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มคุ้ม
อืม
คุ้มได้ป่า
Shut down Double kill ยิงป้อมมันด้วยครับ ยิงป้อมมันด้วยฮะ โอ้โห ตีมี่มา ไปดีกว่า
Take care of your weapon And your weapon takes care of you.
ความแค้นทั้งหมด ที่เราอดเล่นแก๊กป่า มันจะหล่อหลอมเป็นพลังแห่งคิติคอลอันทรงพลัง
I always get what I want.
ว่าแต่ทีมกูแตกไปกี่ตัวแล้วเนี่ย
สี่
ใจเย็นนะทุกคน อย่าเพิ่งตายเยอะ โอเคเปล่า ใจเย็น มันแค้นมึงเหรอวะ
This weapon is my best
ตีมี่ตีมี่ ไม่มีไม่ต้องเล่น ไม่มีไม่ต้องเล่น ไม่มีต้องเล่น ไม่มีไม่ต้องเล่น กูสาด เขาเรียกว่าอะไรวะ สาดน้ำมนต์ ให้พวกผีพวกนี้มันเจ็บแสบปวดร้อน ไม่มีผนิตว่ะ
My bullets see you.
ไม่เล่นสูง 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 เขาเป็นติมี่ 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 นิกมึงต้องกลับเถอะ เฮ้ย อืม เฮ้ย ทำไมเพื่อนเราเอาเรื่องจังวะ
Take care of your weapon, and your weapon takes care of you.
Take care of your weapon and your weapon take care of you.
No way.
ไหนวะ คนไหนมันแบนแก๊กวะ มานี่นะนิกแบงแดงแดงแดงชัวร์
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
มันมันแค้นข้างบน มันแค้นข้างบน มันแค้นข้างบน ก็มาดิมา ก็มาดิมา
That's the price you pay for messing.
รอดตัวไปนะเพน มีคนมาตายแทน ระวังกูไม่ได้เล่นนะ ระวังเพน เพนต่อ damage นะ ฟาร์มละ สวัสดีคุณวีรวุฒินะครับ
No way.
มึงเอาตีมี่มาทำไมกูถามแค่นั้น
ทำไมวะ
เอาตีมี่มาเดินเล่นอ่ะมันไม่ได้เลี้ยงเลี้ยงเพจ
ตีมี่มาบวก ตีมี่มา มา มาเดินบวก
บับบูเขาเกิดน่าจะไม่ทันเพลงเกิด
My weapons need as much care as my skin.
เดาว่าห้าจุดหนึ่งศูนย์ แล้ว เป็นเท่าไหร่ หกจุดสี่
หกจุดสี่ศูนย์หกจุดเจ็ดแล้วไอเพนไป
ก็มาดิวะ ก็มาดิวะ เหมือนกูกลัว เหมือนกูกลัว เหมือนไม่กลัวหรอก เพื่อนกูเยอะ ยืนทั้งสามตัว
I always get what I want.
ถอนมาลูกพ่อถอนลูกพ่อมา Let's go ไปป้อมไหม
This weapon is my best friend.
ไม่มีฮาเตะกันบ้าน สวยจ้าตรงนั้นใครอะเมดเหรอ รับไม่ทันนั้นอะตาย
เช็คไป
ถอยก่อนต้องฟาร์มหนึ่งลูป
No way.
หกจุดสี่ศูนย์อีกสิบวิ
เอ๊ะรอแล้ว
อีกห้าวิเท่านั้น
No way.
โดยประมาณ โอ้โหพอดีเป๊ะเลยว่ะ
เป็นอยู่บน
ไอเพนอยู่บนไอเพนอยู่บน อย่าให้มันกลับมาแล้วเหลือของแม้แต่ชิ้นเดียว
มาด้านล่างเดี๋ยวก่อน
อ้าว โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นมากัน
น่าจะแตกอยู่แล้ว
เปิดได้เลยเปิดได้เลยซ้อนทันแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
เหี้ยไม่แปลงร่างว่ะ
มันคำนวณ damage ไม่ทันละสิ อาจจะคิดว่ามีคนมีมึงคนเดียวหรือเปล่า เมื่อกี้หกห้าศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์แปดสองศูนย์
แปดหนึ่งศูนย์ ไม่แปดสองเออ
Take care of your weapon, and your weapon takes care of you.
ดันเลนซ้ายได้รอบนึงแล้วก็ เคลียร์กลางหนึ่งรอบน่าจะถึงเวลา ถึงเวลาฆ่ามันเลย ถึงเวลาฆ่ามันเลย ถึงเวลาฆ่ามันเลยแหละ โอ้โห อันตีออกเลยจังหวะนี้ Legendary
เป็น
เป้งเป้งมันเกิดใหม่มันเกิดใหม่ อื้อหือจะเอาจะข้ามด้วยเลเซอร์ซะหน่อย แปดจุดสองศูนย์ ไม่ทันว่ะมันเกิดแล้วว่ะ
กำลังวิ่งไปทันอยู่หรอกกูอยู่ล่าง
ไม่แน่ มาดิครับมาดิครับ เฮ้ยไอ้เอ้ย ก้อยโอ้ไอดีนี้แม่งทำไมวะ กูต้องเซตใหม่ตลอดเลยใช่ไหมเนี่ย มีแบบว่าสมัครเป็น ไอ ดี เราแบบสิบ ไอ ดี แล้วก็แบบเปลี่ยนไอเทมแบบสิบไอเทมพร้อมกันเลยได้ไหม
ทำไม่ได้ปะวะ
สิบเปลี่ยนไอเทม ไอ ดี หนึ่งแล้วก็แบบ apply แบบ
ไอเพนมา
apply แบบทุกอันน่ะ
เพน
A few moments later.
มา The beat is real The Beat is real ได้หมดสดชื่นได้หมดสดชื่นรอรอรอ ยัด The Beat is real ไอ้สัส
เอ้ยเอ้ย
The Beat is real The Beat is real ทีหลังอย่าแบนแก๊ก
ยิงเลย
<laughs> โคตร toxic เลย <laughs> ทีหลังอย่าแบนแก๊ก ไอ้สามทางสามทางสามทาง ไอ้สามทางดิเพื่อนโอ้โหอย่ารีบอย่ารีบ
Like it, but this one is mine. No way. No way.
อืม ปัง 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 ก็มาดิครับ อุ๊ยล้อเล่น พกเพื่อนมาด้วยก็ไม่บอก พกเพื่อนมาด้วยก็ไม่บอกพกเพื่อนมาด้วยก็ไม่บอก เราก็มีเหมือนกัน
お前はもう死んでいる。
เฮ้ย มันติดสโลว์ บึ้ม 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 อ๋อ ปั๊มไปซุ่ม ไปซุ่มอุ้ย ไปซุ่มอ้าวเฮ้ย
โดนอะไรน้ำพุวะเนี่ย
ข้ามเขตแดนระหว่างประเทศก็จะเป็นอย่างนี้แหละ มาดูแบบสดๆ คอมเมนต์แบบสดๆ ได้ที่ช่อง PJY Gamer ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ